สวัสดีครับ เช้าวันที่สิบ ของการกักตัวนะครับจะวันนี้จะมาทำแกงคั่วหน่อไม้ดอง ใส่หมูสามชั้น ก็จะมีเครื่องเทศก็จะมี ขมิ้นพริก กระชายหอมแดงกระเทียมตะไคร้ กะปิ เกลือ แล้วก็เครื่องปรุงรส ก็มีหมูสามชั้น ตะไคร้มีใบมะกรูดแล้วก็ เรียกว่าใบยี่หร่า หน่อไม้ที่เราทำวันนั้นก็ต้มให้มันสุกก่อนครับเดี๋ยวเราก็จะมา ผัดพริกแกงแล้วก็คั่วด้วยหน่อไม้ดอง ครับ ฝากติดตามด้วยครับ ครับหลังจากเราโขลก พริกแกงเสร็จเตรียมวัตถุดิบอะไรเรียบร้อยแล้ว เราจะผัดพริกแกงครับ เตรียมผัดพริกแกง ผัดพริกแกงให้หอมเลย